สวัสดีครับ ผม woossarit วันนี้ผมจะมาแก้มือ Megabonk จากคลิปแรกที่ลงไปนะครับ วันนี้มากับเซอร์อูฟี่และดาบคู่ใจของเขา ฟึบ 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 เจอไอ้พวกกอบลินอีกแล้ว เปิดเสาแรกเลยครับ มีเขียนแปลกๆด้วยครับ อ่านไม่ดีนี่แย่เลยนะ แล้วมันทำอะไรได้ โอกาสที่คุณจะฟื้นฟูหนึ่งเมื่อโจมตีโดนศัตรูเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การรับรองหนึ่งดูดหือวาย และมีโอกาสดูดหือวายทั้งหมดสอง น่าจะเป็นดูดเลือดหรือเปล่านะ แต่อันแรกมาก่อนแล้วกันแล้วครับ เจอวิทยุไม่รู้ทำอะไรได้ เปิดเพลงดังๆ เรียกมอนมางี้หรือเปล่า level up แล้วครับ เลือกเพิ่มจำนวน projectile มาก็แล้วกัน เอาล่ะ ทีนี้ก็ฟันได้บ่อยขึ้นแล้ว จากฟึบเดียวเป็นฟึบฟึบ เข้ามาเลยพวกกอบลินกระจอก โดนฟึบฟึบเข้าไปตัวขาดหมดอะ เจอหม้อกดทุบหม้อเลย level up แล้วเรานักดาบก็ต้องเลือก damage ดาบของเรา กดทุบหม้อไปหนึ่งที รอบนี้มีหัวใจเพิ่มเลือดมาให้เราด้วยครับ เจอเสาเพิ่มความยาก ผมว่ารอบนี้เราน่าจะไหวนะ กดไปเลย เอาเพิ่มขนาดมาดีกว่าครับ การฟันของเราจะได้กว้างมากขึ้น level up แล้ว เอาฟันมากขึ้นอีก จะได้ฟันแบบฟึบฟึบฟึบเปิดกล่องรับ item ฟรีกันดีกว่า ได้ถุงมือทองคำธรรมดา เอามาเลย ทุบหม้อเอา อี เอ็กซ์ พี นี่ level up แล้ว เลเวลสี่ เราชายชาตรีอัศวินกล้ามแน่นก็ต้องคัมภีร์ King Size อยู่แล้วครับผม มาเลย monster elite เหรอ ไม่เท่าไหร่ ไม่ขนามือข้าหรอก ได้รางวัลเป็นเบียร์ระดับหายาก damage เพิ่มขึ้นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแลกกับการลดลงของ ห้าเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตสูงสุด แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง หยิบมาเลย ซดเข้าไปหมดแก้ว level up เลย เอาดาบมาอีก เพิ่มขนาด ฟืบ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 เก็บสต็อง น่าจะเป็นแบบโกเฟนซี่ ยิ่งค่าเยอะ ยิ่งได้เงินงี้ป่ะครับ แต่มอนไม่มีเลย level up อีกแล้ว รอบนี้มีระดับ Legendary โผล่มา ได้ King Size อีกแล้ว เลือกแบบไม่ต้องคิด เข้ามาเลยพวกกระจอก เข้ามารับคมดาบของข้า level up รัวๆ เพิ่มจำนวน projectile เข้าไปอีก ฟึบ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  ตัวขาดหมดอะ มี monster ใหม่ golem หินมันอึดอยู่นะ แต่ดาบของเรามันฟันเข้าหมดแหละ ถึงตัวจะเป็นหินเราก็ไม่เว้น ฟึบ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  เงินเราเยอะแล้วลองเปิดกล่องดูสักหน่อย สามสิบบาท โล่ทองคำได้รับทองคำเพิ่มเมื่อตอนโดนโจมตีเลเวลแปดเอาเพิ่มจำนวนการฟันมาอีกฟันแบบรัวๆไม่หยุด เจอของสัญลักษณ์แบบนิวเคลียร์ลองเก็บดูแล้วกัน อ๋อมันระเบิดมอนทั้งฉาก บอสตัวแรกมาแล้วโกเลมหิน เลือดแปดร้อยสิบสามไม่น่าจะคณามือเราหรอกมั้งอ่ะเพิ่มโชคสักหน่อย เลเวลเก้าเพิ่ม damage กับขนาดมา มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วบึ้มเราตายด้วย รอบสองเรายังไม่ยอมเซอร์อูฟี่ขอท้าประลองใหม่ รอบนี้ต้องเอาจริงแล้ว เปิดมาด้วยสีฟ้า เพิ่มความเร็วโจมตีเลยเข้ามาเลยไอ้พวกเขาลิ้นกระจอกข้ากลับมาท้าทายใหม่ มาแล้วอาวุธหลักของเรา เพิ่มจำนวนการโจมตีฟึบฟึบ กระโดดลงไปหาพ่อค้าข้างล่างกันดีกว่าโอ๊ยมี fall damage ด้วยเหรอ ดีนะไม่ตายเลย เวล up อีกแล้วเอาเพิ่มความเร็วมาดีกว่าครับฟันเร็วๆไปเลย คุยกับคนแปลกหน้าในร้านมีระดับ epic ด้วยแหวนบัฟฟี่เพิ่ม damage ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งร้อย พลังชีวิตสูงสุดราคา เก้าสิบสอง บาทเรามีแค่ ยี่สิบห้า บาทเป็นอัศวินไส้แห้งแท้ๆเอาซอสกล้ามแล้วกันเพิ่ม damage เหมือนกันแต่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอเทมตกครับได้นาฬิกาหยุดเวลาสบายเลยทีนี้ เจอพ่อค้าอีกแล้ว ไม่คืนของไม่มีใบเสร็จและไม่มีใครเห็นฉันทำคุยกับเขาทีไรรู้สึกแปลกๆทุกทีรอบนี้ก็มีของ epic มาขายครับถุงมือสล็อปไล่เวทเลือดเมื่อโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายรอบตัวและฟื้นพลังชีวิต เจ็ดจุดห้า หน่วย reload ภายใน เก้า วินาทีแต่มัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทอะดิเรามันอัศวินไส้แห้งซื้อของที่ถูกที่สุดยังไม่ได้เลยขอตัวไปหาเงินก่อนละกันพ่อค้า เดี๋ยวเราไปหาเงินกันก่อนครับแล้วกลับมาคุยกับเขาใหม่ เวล up เรื่อยๆเลยครับ เงินถึงแล้วครับจัดไปเลยถุงมือสล็อปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันไล่เวทยังไงนะครับเหมือนจะเป็นควันแดงๆออกมาจากตัว monster นะครับได้คัมภีร์ใหม่เอาคัมภีร์ยิงเบ๊ะมาแล้วกันนะครับ เพิ่ม critical รอบนี้เอาความเร็วมาก่อนดีกว่า บอสโกเลมหินมาแล้วครับ รอบนี้ข้ามาแก้มือ ฟึบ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 ตายซะเถอะแก ฟึบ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  ฟึบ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  ได้ถุงมือทองคำเพิ่มเงินมาครับ ตอนนี้เราน่าจะไหวชิวแล้วนะ อัศวินของเราเก่งพอตัวแล้ว ผมว่าตอนนี้เราน่าจะต้องไปหาประตูบอสตามที่ quest บอกกันดีกว่าครับ ระหว่างทางก็เก็บเวลเปิดเสาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ไม่มีใครสู้เราได้หรอก ครบแปดนาทีแล้วมีบอสเกิดมาสองตัว ช้างแฮม จอมอัดเป็นหมูมาแบบนี้ก็โดนเราสับจนละเอียดไปเลย จนถึงตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงประตูบอสนะครับ ไม่รู้ว่าหมดเวลาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ลองเปิดดูอีกรอบแล้วกัน เจ็ดสิบสอง บาท เฮ้ย รอบนี้ได้ของทอง น้ำแข็งก้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสทำ damage น้ำแข็งเมื่อโจมตีศัตรู น้ำแข็งนี้แช่แข็งศัตรูได้ เฮ้ย ของดี เอามาเลย ฟันแล้วมีน้ำแข็งแตกที่ตัวศัตรูด้วยครับ เกมบอกว่าเราปลดล็อกคัมภีร์เกาะเทพ ฆ่าศัตรู ห้าพัน ตัวในฐานะเซอร์อูฟี่ เจอประตูบอสแล้ว เรียกออกมาเลย ออกมาสองตัวเลยเหรอริวบาร์กเลือดตัวละ หมื่นเจ็ดพัน ไม่ขนามือข้าหรอก แน่จริงก็เข้ามา เราก็ฟันเข้าแรงอยู่นะครับ ฝูงสุดท้ายกำลังมา ฝูงอะไรกำลังมา ได้ไอเทม โล่แหลมระดับสุดยอด ได้รับบวกสองหนามทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกาะ และได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เกาะ เอามาเลย ตอนนี้คือเราโดน skill บอสไม่พักเลย เด้งรัวๆ มาเลย มาดูกันว่าแกกับฉัน ใครจะตายก่อนกัน เรียบร้อย ขนาดแกออกมาทั้งสองตัวยังหยุดข้าไม่ได้เลย โอ๊ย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  โอ๊ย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  เข้าประตูเข้าประตู เออ สุดท้ายก็ยังโปรไม่พอ แต่เราปลดล็อก quest มาได้เยอะเหมือนกันนะครับ น้ำต้องห้ามตีติด critical ร้อยครั้ง คัมภีร์เกราะเทพฆ่าศัตรู ห้าพัน ตัวในฐานะเซอร์อูฟี่ โลบาเลีย บล็อกความเสียหาย ห้าร้อย ด้วยเกราะเป็นเซอร์อูฟี่ แคลเซียมกำจัดโครงกระดูก หนึ่งพัน ตัว แบตเตอรี่ อัปเกรดคัมภีร์พักรบไปที่เลเวล ห้า ซี แอล โฟร์ เอ็น เค ผ่านด่านป่าระดับแผนที่ หนึ่ง สนับมือทองเหลืองจัดการศัตรู ห้าพัน ตัวด้วยดาบ และผีเอาตัวรอดจากหา portal boss เป็นเวลา หกสิบ วินาที ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาลองเล่นแคลเซียมกระดูกหน้าผีของเรากันดีกว่าครับ ถ้าชอบการเล่นเกมของผมก็ฝากกดติดตามกันได้นะครับ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวีดัส สวัสดีครับ